ได้เวลาของ Green Report นะคะวันนี้ไปดูกันสิ่งที่ชาวโซเชียลเขาสงสัยแล้วก็เป็นข้อถกเถียงกันว่าฟันปลอมอะ
อืม
ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วอะ
ค่ะ
เราสามารถทิ้งลงถังขยะได้เลยไหมนึกออกไหมคะมันอยู่ในปากมันมีสารคัดหลั่งอะไรต่างๆเนาะแล้วมันจะเป็นที่มาของเชื้อโรคหรือว่าปัญหาที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าไขปัญหานี้กับคุณบอยธนภัทรกันค่ะ
เออๆเออ
ข้อมูลสำนักทันตกรรมกรมอนามัยระบุว่าต่อปีมีการใช้ฟันปลอมหรือว่าฟันเทียมหลักแสนชิ้นต่อปี ซึ่งไม่นับรวมคลินิกเอกชนที่มีใช้อีกจำนวนมาก การใช้งานมักใช้ต่อเนื่องไม่ต่ำกว่า ห้า ปี โดยมี สอง ลักษณะ คือฟันเทียมจากฐานอะคริลิก หรือทำจากพลาสติก และฟันเทียมจากฐานโลหะ ตอบข้อสงสัยหากคนทั่วไปไม่ใช้แล้วจะทิ้งทันทีไม่ได้ อาจมีการปนเปื้อนของสารคัดหลั่ง น้ำลายเลือด ต้องทำความสะอาดด้วยสบู่ก่อน และต้องฆ่าเชื้อด้วย
สองวิธีหลักๆนะครับที่จะฆ่าเชื้อโรคก็คือเอาไอ้ฟันเทียมเนี่ยไปแช่ในน้ำยาแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับแช่ในแอลกอฮอล์ล้างแผลก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแอลกอฮอล์นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเอทิลแอลกอฮอล์นานสัก สิบห้า นาทีนะครับหรือพวกไฮเตอร์เอาฟันเทียมเนี่ยมาใส่ถุงพลาสติกสักสองชั้นก็ดีนะครับเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ถุงพลาสติกมันขาดนะครับแล้วก็สามารถทิ้งในขยะทั่วไปได้เลยครับ
เมื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคแล้วทิ้งลงถังขยะประเภทมูลฝอยทั่วไป เพื่อให้ท้องถิ่นรับไปกำจัด หรือทางที่ดีนำส่งคืนสถานพยาบาล เพื่อส่งกำจัดเป็นของเสียทางการแพทย์นำไปเผาทำลายตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ และไม่แนะนำให้แยกชิ้นรีไซเคิล
ส่วนที่มันเป็นฐานโลหะเนี่ย จริงๆแล้วมันก็สามารถไปรีไซเคิลได้แต่เราก็ไม่แนะนำให้ให้ประชาชนจะต้องแยกเอาโลหะออกมาเพราะว่าเดี๋ยว เชื้อโรคมันจะไม่ปลอดภัยสำหรับประชาชนนะครับเราก็แนะนำว่าให้ทิ้งไปทั้งอันเลยจะจะดีกว่าไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะมันก็จะเป็นเหมือนพลาสติกประเภทหนึ่งธรรมดาซึ่งก็เป็นวิธีการกำจัดขยะทั่วไปตามปกติก็ไม่ได้มีผลกระทบในเชิงสิ่งแวดล้อมที่ผิดปกติ
การกำจัดนี้รวมถึงรีเทนเนอร์และอุปกรณ์เครื่องมือทันตกรรมช่องปากอื่นๆด้วย เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ